ตกหลุมรักขึ้นไม่ไหวเธอใช่ไหมเป็นคนผลักฉัน
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งกับ Fabledom EP ที่ 3 แล้ว ต้องบอกก่อนเลยว่า EP นี้เนี่ยเราจะไปกันแบบช้าๆ ไม่เร่งเวลากันมากมายนะ เพราะว่า EP ที่แล้วอะมีคนคอมเมนต์มาบอกกับซันนี่ว่า EP มันสั้นจนเกินไปครับ อยากจะให้มันนานกว่านี้หน่อย งั้นก็จัดไปเลยจ้า แต่ก่อนจะไปรับชมนั้น อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับซันนี่ด้วยนะคะ ใครอยากจะพูดคุยกับซันนี่ก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะ ไปลุยกันเลย ตอนนี้ก็คือโรงไม้โรงตัดแผ่นไม้ของเราเนี่ยมี2โรงและ แต่ตอนเนี้ยเรื่องสำคัญเลยคือจำได้ว่า EP ที่แล้วเราได้ ทำโรงหินไว้ตรงนี้ มันยังไม่เสร็จอีกเหรอ โอเคทำไมต้องเสียงเหนือด้วยวะเนี่ยให้เขาสร้างที่นี่เป็นอันดับแรกแล้วกันนะคะ นี่คือก้อนหินเรามีแค่15ก้อน แต่สิ่งที่ตรงนี้เขาต้องการคือไม้15ท่อนนะคะนั่นหมายความว่าเราก็จะไปเช็คว่า เอ๊ะโรงตัดไม้ของเรายังทำงานดีอยู่หรือเปล่า เอ๊ะไหนขอเช็คซิ อุ้ยตายแล้ว โรงงานนี้มีผู้ชายทำงานอยู่ค่ะทุกคน เอาเจ๊หนักไหมเนี่ย ท่อนไม้อะเจ๊ <laughs> เดี๋ยว ทำไม ให้เจ๊แกแบกท่อนไม้ขนาดนี้ถามก่อน เนี่ยมันเมืองของเราเนี่ยนะ งานหนักๆเนี่ยทำไมไม่มีผู้ชายทำนะ มีแต่ผู้หญิงทำนะคะดูสิ <laughs> แบกท่อนไม้ไปใส่โรงตัดใหญ่เลย เอ้ยไม่เป็นไรหรอกก็แค่แบกเนาะเขาเรียกอะไรนะเนี่ยเขามีเครื่องจักรแค่แบกไปแล้วก็ใส่ไม้ออกมาเป็นแผ่นเลยอะไรประมาณนี้นะคะ <laughs> แต่ซันนี่กำลังคิดว่าอีกอย่างหนึ่งที่เราควรจะขยายเพิ่มแล้วก็แบ่งแยกประเภทนะคะ ก็คือตัวที่เก็บอุปกรณ์ต่างๆนะคะ อนาคตอะซันนี่เชื่อว่าเราจะต้องมีผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับไม้ก้อนหินแร่เหล็กอะไรแบบนี้นะคะ เราควรจะมีที่เก็บของพวกนี้แยกกันทั้งหมด แต่ EP นี้ไม่รู้ว่าจะสามารถจัดการมันได้หรือเปล่าอ้อแล้วมีอีกเรื่องนึงที่ซันนี่เคยพูดไปเมื่อตอน EP ที่1นะคะว่าสิ่งก่อสร้างอ่ะจะไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้ แต่เดี๋ยวซันนี่ขอลองดูก่อนว่ามันเคลื่อนย้ายได้ไหมเพราะว่ามันมีปุ่มให้เคลื่อนย้ายอะค่ะ ก็ไม่แน่ใจว่ามันทำได้ไหมนะคะ เดี๋ยวมาลองดูดีกว่าเนี่ยคืออันเนี้ยเราหันหน้าให้ผิดไงเราลืมหันหน้าลงเผาถ่านหินตรงเนี้ยไปที่ถนนไงเจ๊แกก็เลยนั่งจุ่มอยู่ตรงนี้ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราลองดูนะคะ ก็คือเอาคนงานออกไปก่อนแล้วลองขยับดูได้ไหมอะได้แหละ แต่ว่าห้ามลงที่เดิมหรือเปล่า ได้สรุปคือ move ได้นะคะ ไม่ใช่ว่า move ไม่ได้นะคะ move ได้ค่ะ แต่ว่าอย่าเอาลงซ้ำที่เดิม โอเค เรียบร้อยคราวที่แล้วก็ให้ข้อมูลทุกคนผิดไปใช่ไหมล่ะ เอาล่ะ เรามี quest ที่ค้างตึงอยู่ก็คือ เราต้องสร้างบ้านทั้งหมด 6 หลัง รวมถึง quest เกี่ยวกับการปลูกผัก 400 ชิ้น ตัดไม้ 300 ชิ้น แล้วก็หาก้อนหินอีก 70 มันจะเป็นไปได้ไหมเนี่ย คราวที่แล้ว EP ที่ 2 ซันนี่ก็เหมือนจะพูดผิดไปในชื่อของเมืองที่เราส่ง message ไปหาเขาอะนะคะ เจ้าของเมืองอะไม่ใช่ชื่อวินเนเฟลนะคะ เขาชื่อวินนิเฟต
คนนี้เลยนะ
ยังไงก็ขออภัยไว้ในที่นี้ด้วยนะคะ ตอนนี้คือเมืองของเราเนี่ยมีข้าวสาลีถึง 300 กว่าชิ้นแล้ว งั้นสิ่งที่เราต้องทำเพิ่มขึ้นมาก็คือที่ทำแป้ง ซึ่งที่ทำแป้งขาดอะไรก้อนหินนั่นไง วนอยู่ loop เดิมเลย <laughs> โอ้ยใครก็ได้ช่วยหนูด้วยค่ะ <laughs> Messenger Guild เราก็ใส่คนงานเพิ่มเข้าไปอ้าวทำไมบ้านอยู่ไกลอะคะ งั้นเราทำบ้านให้เขาตรงนี้อีกสักหลังไหม เขาจะได้อยู่ใกล้ Messenger Guild ไง สร้างบ้านมันตรงนี้อีกสักหลัง ของแบบนี้ คนงานเราจะต้องมีความสุข เอ้ย มีความสุข ไม่ใช่ความสุข ก็เหมือนกันมะ <laughs> เราจะหันหน้าบ้านจุ่มมาตรงนี้ดีไหม หรือเอาบ้านมาไว้อย่างนี้ดี เอาไว้อย่างนี้ดีละกัน นี่คือหน้าบ้านของเรา เราจะต้องจัดมันแบบนี้ pattern ของเราคือเราจะต้องมีต้นแอปเปิลใช่ไหมล่ะ แล้วก็มีเล้าไก่ นี่ วางไว้แบบนี้ เพราะว่าเราได้ศึกษามาแล้วว่าตัวสัญลักษณ์ใบไม้ตัวนี้นะคะ Home Grow มันจะสามารถช่วยประทังความหิวได้ด้วย แต่อนาคตเราจะทำขนมปังให้เขากินแหละ มันลดความหิวให้กับชาวเมืองเราถึง 50 เลยนะคะ เยอะมาก เยอะมาก เอาละไม้ตอนนี้หาจุดตัดไม้ด่วนเลยนะคะ เพราะว่าไม้ของเราเอาอีกแล้วค่ะ ไม่พออีกแล้ว เหมือนเดิมเลย แต่จำได้ว่า EP ที่แล้วเราบอกว่าเราจะทำโรงตัดไม้ตรงนี้นี่ใช่ไหมตรงจุ้มนี้เลยนะคะ งั้นเดี๋ยวเราเอาโรงตัดไม้มาจุ้มนี้นะคะ สร้างถนนให้เขาก่อนแบบนี้ แล้วก็เอาโรงตัดไม้จุ้มลงไป อุ๊ย มีคนเข้าเมืองเรามาอย่างแข่งขันเลยนะ มีคนว่างงานอยู่2คนไม่เป็นไร ทำโรงตัดไม้เสร็จก็ไม่ว่างแล้วบอกเลยเราจะมาเกาะทุกคนในเมืองกินไม่ได้ เอาหยอก เอาแล้วโรงตัดไม้อยู่ไหนอะคะ อันนี้ไงคะ Lumber Camp นะ วางไว้ตรงนี้ เสียดายพื้นที่จังเลยอะถ้าเกิดเราวางอย่างนี้เขาก็จะตัดไม้เป็นเวิ้งใหญ่ๆเลยใช่ปะแต่จริงๆอะเป้าหมายของเราเราจะลงบ้านตรงนี้อีกอะมาไปก่อนเดี๋ยวอนาคตค่อยย้ายเรารู้แล้วนี่ว่ามันย้ายได้อะเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องซีเรียสแล้วมันย้ายได้ค่ะทุกคนเอาล่ะ เดี๋ยวเรารอตรงนี้สร้างเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเอาคนงานใส่ลงไปนะคะ แถมตรงนี้มันจะมี iron นะคะ ที่เราตั้งเป้าเมื่อ EP ที่แล้วนะเดี๋ยวเราค่อยสร้างเนาะโอ้ตรงนี้เสร็จตอนไหนเนี่ยนี่เลย นอกจากอาหารเรามันขาดแคลนแล้วเราจำเป็นต้องมีชาวประมงมา เพื่อที่จะหาปลาแล้วให้เรามีอาหารกินกันด้วยนะคะอ้าวปะโถเอ้ยคนงานแบบปอแล้วนี้ <laughs> งั้นเอาออกจากตรงนี้มาสักหนึ่งคนนะคะ แล้วก็เอามาใส่ ตรงนี้นะ นี่เลย จริงๆคนงานเราก็ยังคงขาดแคลนอยู่เนาะใช่ไหม เนี่ยดูดิ ตรงพวกนี้ยังลงคนงานไม่ครบนะคะ ส่วนตรงนี้ก็ยังคงสร้างไม่เสร็จเนาะ โอ้โห อาหารก็ศูนย์เหมือนเดิมเลย น่าจงจาน และอีกอย่างหนึ่งก็คือเดี๋ยวเราจะสร้างโรงทำขนมปังนะคะ เท่าที่ซันนี่รู้มาว่านะคะ โรงทำขนมปังเนี่ย ถ้าเราเอาไว้ในเขตพื้นที่บ้านนะคะ มันเพิ่มความสุขของคนในเมืองด้วยนะคะ เหมือนถ้าเราจะสร้างอย่างเงี้ย เราก็จะเอาไว้อย่างนี้เลย ให้มันครอบคลุมพื้นที่ไปเลย เอ๊ะ เราลืมทำโรงสีนะสิ แป๊บนึงก่อนนะ ขอหันหามุมแป๊บนึง ถ้าเราเอาวางอย่างนี้ แล้วเราเอาโรงสีวางได้ไหม อันนี้เราก็ให้ตรงนี้เป็นถนนเมนหลักอะไรประมาณนี้เนาะ นี่คือเรากำลังคิดไง เรากำลังวางแผนอยู่ในหัวของเรา <laughs> อย่างนี้เลยหูยแล้วก้อนหิน20ก้อนไงประเด็นน่ะ <laughs> ตรงนี้ใช้เท่าไหร่20ตรงนี้ใช้เท่าไหร่30ตรงนี้ใช้เท่าไหร่10รวมกันเป็นเท่าไหร่60แต่ตอนนี้มีก้อนหินเท่าไหร่42โอเคได้ มันไม่มีทางเสร็จแน่นอนนะคะ <laughs> เขามีจดหมายอะไรมาไม่รู้นะคะ เดี๋ยวเราลองดูก่อน มันเป็นจดหมายที่ร้องขอให้เราแบบว่าส่งผักให้เขาอะแล้วเราจะได้รับ nobility เพิ่ม แต่ถ้าเราไม่ส่งอะเราจะเสีย nobility แล้วถามว่าตอนนี้เรามีผักให้เขาไหมไม่มีอะ เพราะฉะนั้นก็ยอมเสีย nobility ไปนะคะ ดูดิ สร้างไม่มีทางเสร็จแน่นอนตรงเนี้ย ดูโรงงานทำแป้งสร้างไม่เสร็จเพราะอะไรก้อนหินไม่พอ โอ้ my god ไม่มีอะไรแย่ไปกว่านี้แล้ว <laughs> ไม้ก็ไม่พอเช่นกัน เดี๋ยวมีความคิดว่าเดี๋ยวสักพักหนึ่งเราจะขยายพื้นที่มาแถวแถวนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะสร้างบ้านไว้ประมาณนี้ กองนี้เป็นที่ตัดไม้อีกจุดหนึ่ง ตรงนี้ก็มุมนี้ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจที่เราควรจะเอาโรงตัดไม้มาลง เพราะว่าต้นไม้เป็นกองเลยนะเนี่ย ถ้าเราจะเอามาโซนเนี้ย เราต้องขยายแผ่นดิน ขยายพื้นที่เราไปถึง3บล็อกด้วยกัน มันยังคงแบบโอ้ impossible ในตอนนี้ซึ่งมันเป็นไปบัดได้เลยนะคะ ไปบัดได้เลยค่ะ ให้มันรีบสร้างเร็วๆได้ไหมอะตรงเนี้ยรีบสร้างได้เปล่า ใครก็ได้รีบมาหน่อย เจ๊จะมาสร้างใช่ไหม เจ๊บอกหนูมาสิ เอ้ยเจ๊เก่งมาก เจ๊บอกขยันนะ เดินไกลด้วยเหนื่อยนะเนี่ย สู้เขาเจ๊เฮ้ยเจ๊อีกคนนึงกำลังมา เขามาช่วยกันทุบเย่เลยนะคะ ทุบเข้าเจ๊ทุบทุบทุบเก่งมากค่ะ ตบมือให้เขาสิ <laughs> ขอบคุณค่ะ โอ้แล้วตรงนี้คือมันดูมีความสวยงามนะวิวทิวทัศน์ตรงนี้เนี่ย ถ้าเกิดสมมติว่าเราขยายพื้นที่เราก็มาสร้างอะไรข้างบนนี้นะ ในอนาคตเราจะเอาอันนี้เป็นปราสาทไหมปราสาทของเจ้าหญิงซันนี่อะไรประมาณนี้ดิดูสิ มันมีน้ำตกลงมาด้วยนะคะ ว้าว สวยเลยแหละบอกเลย ปราสาทควรอยู่ตรงนี้แล้วแหละเราได้มุมสำหรับสร้างปราสาทในอนาคตของเรา ไม่รู้ว่าตัวเกมจะมีให้เราสร้างปราสาทไหมนะ คิดว่าอาหารของเราเนี่ย มันก็คงจะพอแหละมั้งนะ มีปลาตั้ง10ตัว ตรงนี้เขาก็ขยันขันแข็งตกปลากันใหญ่เลยนะ เมืองของเราเนี่ยในน้ำมีปลาในนามีข้าวจริงๆมันจะอุดมสมบูรณ์ไปมากกว่านี้ไม่ได้แล้วนะคะตรงนี้ก็ยังอ่ะก้อนหินมันก็ยังขาดอยู่หรือว่าเราย้ายกระท่อมคนงานเนี่ยไปไว้ใกล้ๆไหมจุดที่เราจะสร้างไหมมันสามารถย้ายได้นี่ทุกคนใช่ปะแล้วก็ย้ายไปวางปึ้งปั้งแล้วเขาก็จะได้รีบสร้างอะไรแบบเนี้ยเขาจะได้ไม่ต้องเดินไกลไงเป็นความคิดที่ดีนะแต่ว่าปัญหาเลยสมมุติว่าไอ้เจ้าคนงานสองคนเนี้ยบ้านเขาอยู่ตรงโซนนี้แล้วเราย้ายกระท่อมคนงานเขาไปไว้โซนเนี้ยคิดว่า happiness มันจะลดลงไหมซันนี่คิดว่ามันลดแน่นอนเพราะงั้นเราสร้างกระท่อมคนงานเนี่ยไว้กระจายเป็นโซนๆแล้วก็ค่อยสับเปลี่ยนคนเอาทำเลยแล้วกันอย่ามัวแต่พูดเยอะนี่ทำกระท่อมคนงานเพิ่มตรงนี้เกิดโซนนี้สร้างเสร็จแล้วก็เอาคนงานออกอะไรแบบเนี้ยแล้วทำไมไม่คิดอย่างนี้ตั้งแต่แรกฮะปล่อยให้มันชักช้างุนง่านอยู่ได้แต่มันก็เปลืองไม้อีกเหมือนเดิมเลยอะแล้วไม้ก็มีอยู่20อันตรงนี้เสร็จแล้วนี่ก็ใส่คนงานเข้าไปเลยโอ้มันก็มีอยู่แค่2คนนะรีบๆมีคนงานเข้ามาใหม่เถอะค่ะ
Okay.
<laughs> หนูขอร้องล่ะ <laughs> ตอนนี้ก็ขาดคนงานนะคะเอ๊ะเราจะไปหาคนจากตรงไหนมาใส่ดีเนาะ เอาบ้านไม่พอแล้วเป็นไงล่ะเรียบร้อยเรียบร้อยลงเรียงเก่งเลยโอ้ไม่คะเลยตรงนี้จะเป็นจุ้มบ้านทั้งหมดเนาะอ่ะมามันไม่มีทางเลือกแล้วเพราะว่าสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องทำตอนนี้คือสร้างบ้านด่วนเพราะว่าคนงานไม่พอ รับบัตรได้แล้วน่าสงสารจังขอโทษด้วยนะคะเฮ้ยแต่ถ้าเราบ้านไว้ตรงนี้เนี่ยปัญหาเลยนะคะบ้านมันจะอยู่ใกล้เหมืองไอรอนอะซึ่งมันจะทำให้ happiness ของคนในเมืองลดลงอะไม่คุ้มอย่า no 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 ไว้ตรงนั้นไม่ได้จะไว้ได้ประมาณแถวนี้แล้วก็ต่อไปงั้นเราทำถนนก่อนกว่าเนาะทำถนนยาวไปอีก แบบนี้โอ้โหไม้หายไปอีกแล้วก็ทำถนนยิงตรงลงมา แบบนี้ เนี่ยเราเอาหน้าบ้านเนี่ยเยื้องๆกันนิดนึงน่าสงสารเขาจะเปิดประตูมาเจอหน้ากันมันแปลกๆอ่ะ <laughs> เอ๊ะตรงนี้เราเป็นต้นแอปเปิลหรือว่าอะไรอ่ะต้นแอปเปิลแล้วอันนี้อะไรคะเล้าไก่เพราะฉะนั้นตรงนี้เราเอาเป็นรังผึ้งแทนแล้วกันก็ตรงนี้อ่ะคนงานมันไม่พอยังแรงต้นแอปเปิลทุกต้นจะต้องอยู่ตรงหลังบ้านพอดีนะมันเป็น pattern ของเราเองซึ่งถามว่ามันจำเป็นไหมมันก็ไม่จำเป็นหรอกแต่ว่าซันนี่แค่อยากจะตกแต่งให้มันสภาพเมืองมันดูแบบเขาเรียกว่าอะไรเหมือนหมู่บ้านจัดสรรจินตนาการล้ำเหลือจริงๆตรงนี้เนี่ยเราจะตั้ง decoration ให้เขาโอ้เฮ้ยอันนี้คือแบบว่ากว้างมากอะเอาไว้อย่างนี้เลยมะจริงๆตรงกลางเนี่ยซันนี่กะว่า pattern ของเมืองซันนี่มันจะเป็นต้นไม้ใช่ไหมต้นไม้ใหญ่ใช่ป่ะอย่างนี้แล้วก็เดี๋ยวตรงส่วนอื่นเราจะวางตกแต่งไปเอ๊ะมีความรู้สึกว่าเราขาดสิ่งสำคัญคือน้ำนะคะเดี๋ยวงานเข้าหรอกโถเอ้ยเราก็ควรวางไว้เลยแบบนี้เลยนะคะวางซับๆซ้อนๆกันไปก็ช่างมันเถอะอย่าไปกลัวมันเปลืองทีนี้เราจะตกแต่งตรงนี้ยังไงดีใส่กระถางดอกไม้ไหมเอาแบบนี้มาเฮ้ยอ่ะใช้ได้เลยนะค่อนข้างดูดีหรือเปล่าหรือไม่ดูก็ได้อะพูดอะไรอะ ยังไม่รับก่อนนะคะเพราะว่าบ้านเราไม่พอค่ะคุณผู้อาศัยทั้งหลายดูทรงจะสนใจเมืองของเรามากเลยนะคะเนี่ยตอนนี้อาหารเรากำลังเริ่มฟื้นกลับมาแล้วนะคะแต่ถึงอย่างนั้นอย่างอื่นก็ยังคงสร้างไม่ทันอยู่ดีเอาทำไมอันนี้มันสร้างเสร็จเร็วก่อนเพื่อนเลยอะ What อยู่ใกล้เหรอสร้างบ้านก่อนได้ไหมคะอาเจทั้งหลายกรุณาสร้างบ้านก่อนนะคะเอ๊ะอะไรอะเขาบอกว่าอันนี้จะเป็น quest ให้เราหาปลา 20 ตัวภายใน 30 วัน ซึ่งถ้าเราทำได้เราจะได้ Nobility 5 ถ้าเราทำไม่ได้เราจะเสีย Nobility 5โอเคงั้นเราทำก็ได้วะเราทำได้ไหมเนาะโอ้ยเจ๊ ถนนมีไม่เดินเดินลัดป่าอีกแล้วนะคะหอบข้าวหอบของตากฝนเหนื่อยไหมคะต้องการร่มหรือเปล่าเจ๊บอกใส่เสื้อสีฟ้าก็เพื่อเรียกฝนเนี่ยแหละเฮ้ยเกี่ยวอะไรอะ <laughs> อ่ะเขาเริ่มเดินมาตามทางละเจ๊คนนี้เขาจะไปไหนเนี่ยเจ๊เขากำลังขนไม้มา5ชิ้นเนาะไปลงตรงไหนเนี่ยไหนดูดิขอตามเจ๊กันไปนิดนึงตามติดชีวิตเจ๊เสื้อฟ้าบวกกระโปรงฟ้าด้วยเช่นกันอะ เดี๋ยวนะเจ๊เดี๋ยวก่อนคือว่าเจ๊ไปยกไม้มาจากไหนแล้วเอามาจุ่มไว้ตรงนี้ What เกิดความสงสัยเดี๋ยวนะก็อยู่ตั้งไกลเจ๊เอมิลี่เขาเป็นคนตัดไม้จากโรงงานไหนคะเอมิลี่ทำไมเจ๊แกตัดไม้แล้วเดินไปทั่วเลยอะอะไรขึ้นอ้าวเจ๊เอมิลี่ไม้ก็อยู่ใกล้ๆเจ๊ไปตัดถึงไหนถามก่อนไปไหนแล้วเจ๊แกเดินไปทั่วเลยนะเนี่ยทำไปเล่นไปเจ๊บอกขอเดินเที่ยวนิดนึงเล็ดนิดนึงก็ไม่ได้เหรอ <laughs> โอ้ยคนก็สนใจเข้าเมืองเราใหญ่เลยนะแต่บ้านเรายังสร้างไม่เสร็จไงประเด็นอะเฮ้ยบ้าน่ะเราเพิ่งเล่นไม่ใช่เหรอทุกคนแล้วปล่อยให้เวลามันเดินช้ามากมันมาถึงฤดูใบไม้ร่วงแล้วนะคะเร็วมากเฟอร์จริงๆโซนโรงงานนรกเนี่ยเดี๋ยวอนาคตก็ต้องเปลี่ยนต้องขยับขยายสร้างบ้านเถอะค่ะอาเจ๊ทั้งหลายตรงนี้เจ๊ก็ยังไม่ได้สร้างอ่ะรีบเถอะขอร้องหัวจะปวดแล้วเดี๋ยวก่อนลุงหอบของไปไหนไม่มีใครสนใจจะสร้างตรงนี้เลยเหรอคะอ๋ออันนี้คือเขาหอบผักมาใส่ในนี้นะคะซันนี่ก็ว่าเอ๊ะลุงแกหอบของไปไหนวะแต่ตรงข้างๆเนี้ยยังไม่มีใครสนใจที่จะสร้างยังอีกเหรอเฮ้ยตรงนี้ในที่สุดก็เสร็จเรียบร้อยแล้วข้าวก็มีตั้ง500แต่แป้งอ่ะไม่มีคนงานทำแย่ระไม่มีอะไรแย่ไปกว่านี้แล้วค่ะ อันนี้ได้แล้วคนงานทำไม่มีแล้วว้ายตรงนี้มีความรู้สึกว่าอยากเปลี่ยนคนงานพยายามหลายรอบแล้วแหละว่าให้มันเป็นผู้ชายมาทำอ่ะแต่มันก็กลายเป็นผู้หญิงอยู่ดีพยายามแล้วมันไม่สำเร็จและเกิดผลเอ้ยเป็นไปได้ที่ตรงนี้ของเต็มอย่างนั้นหรออ๋อใช่ดิมันควรจะเต็มอยู่ละเพราะว่าข้าวไงข้าวเต็มอื้อเลยไม่มีใครเอามาทำแป้งอะเอ๊ะหรือเราควรสลับคนงานตรงนี้ก่อนที่เราเอาใส่ลงทำแป้งตรงนี้ออก แล้วก็ให้เขามาทำแป้งตรงนี้ โอ้โหโคตรไกลเลยไม่ได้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  ถ้างั้นเดี๋ยวเราให้เขาย้ายข้าวตรงนี้มาใส่ตรงนี้ก่อนนะคะ เฮ้ยในที่สุดตรงนี้ก็ถูกสร้างขึ้นแล้ว เฮ้ย quest เราก็สำเร็จไปแล้วนะคะสำหรับ quest ที่ให้เราปลูกผัก400ชิ้นนะ ตัดไม้300แล้วก็ก้อนหิน70นะคะ รับมาเลย quest ให้เราส่งจดหมาย ส่งของขวัญไปให้ จำได้ว่านี่เราเคยส่งจดหมายไปให้วินดิเฟตเขาอยากได้ถ่านหินแน่เดี๋ยวนะจำได้ว่าเราต้องการจะ คุยกับผู้ชายไม่ใช่เหรอทำไมเราไปหาเจ้าหญิงแล้วอะมีรูปหัวใจด้วยอะไม่เอาดิ <laughs> เดี๋ยวเราไปตามหาผู้ชายกันดีกว่าค่ะทุกคน เราจะไล่ send messenger ไปแล้วก็เจอเมืองไหนเป็นเจ้าเมืองที่เป็นผู้ชายเราก็ค่อยส่งอย่างอื่นไปกระชับมิตร <laughs> ทำอะไรอะ <laughs> อู้ก็มีความเป็นไปได้นะ คือตอนนี้เราตกปลาไปแล้ว 16 ตัวค่ะ แต่ quest เขาบอกว่าเราต้องตกปลา 20 ตัว ซึ่งเหลืออีกตั้ง 16 วัน อุ้ยสบายชิวๆของแบบนี้ เดี๋ยวมี quest อะไรมาอีกคะเนี่ย มันมีคนต้องการที่จะแลก อ๋อ ก็คือเขาถ้าเราส่งถ่านหินให้เขา 20 ก้อนเนี่ย เราจะได้เงิน 100 ไม่ ไม่ไม่ไม่ no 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 ถ่านหินมีอยู่100 ชิ้นไม่แลก ขออภัยด้วยนะคะ ขอโทษด้วยค่ะ ตอนนี้มันคือฤดูใบไม้ร่วงแล้ว ซึ่งใกล้จะเข้าฤดูหนาวแล้ว ถ่านหินเรามีอยู่แค่106 ชิ้น ซึ่งเดี๋ยวอนาคตมันจะไม่พอเอาได้นะคะ ตอนนี้ก็พอเราสร้างกระท่อมโรงงานไว้ใกล้ๆตรงนี้คิดว่า นี่ไงเขาก็รีบเอาของมาใส่ใหญ่เลย เพราะว่ามันอยู่ใกล้ไง โอ้โห เราไม่ทำอย่างนี้ตั้งแต่แรกซันนี่เอ้ย ตรงนี้เขาย้ายของไปบ้างแล้วหรือยัง ก็คิดว่าน่าจะย้ายมาลงตรงนี้บ้างแล้วนะคะ นี่ไงเขาย้ายข้าวมาลงตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็อ้าว ยังไม่มีคนทำงานอย่างนั้นหรือ เอยอาเจเอมิลี่คนก่อนหน้านี้นี่นะ เจคนที่ตัดไม้อะแล้วเดินไปทั่ว ตอนนี้เขาเปลี่ยนงานแล้วค่ะ เขาว่าเปลี่ยนมาเป็นคนทำแป้งแล้วค่ะ เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว เขายังชั่วไหม หรือว่าเราควรย้ายที่เก็บอาหารมาไว้ใกล้ๆตรงนี้ดี มันจะได้แบบว่าเดินหยิบไปวาง ง่ายๆอย่างเงี้ย ดูดิเจ๊แกจะหยิบทีนึงเดิน โอ้โห ใส่ตูดยิกยิกยิก ดูเจ๊แกเดิน โอ้โห แกเดินไกลนะ ทำไปเล่นไปเนี่ย ดูต้องเดินจากตรงนี้ ดูกี่แยก แล้วก็เดินไป โอ้ ไกลนะเนี่ย เอาไงดีอะขยับเลยดีไหม ถ้าเราขยับอะเราควรจะขยับฟาร์มหันหน้าไปทางนี้ด้วยอะมันก็จะได้แบบว่าอยู่ใกล้ ไม่งั้นเก็บผักอะตอนแรกที่เล็งไว้ก็คือให้เขาเก็บผักใช่ไหม แล้วก็เอามาใส่ตรงข้างหน้านี้เลย ง่ายๆ เร็วด้วยอะไรอย่างงี้ แต่ผลปรากฏว่าพอเก็บเสร็จปุ๊บดูดิ หอบไปไหนถามก่อน อุ้ยรีบๆนะทุกคน ตอนนี้ฤดูใบไม้ร่วงแล้ว เดี๋ยวอีกไม่กี่วันมันจะเข้าฤดูหนาวแล้วนะ เดี๋ยวฤดูหนาวนะคะเราจะโยกคนงานไปลงแคมป์ตัดไม้ให้หมดเลยนะคะเดี๋ยวเราจะสร้างแคมป์ตัดไม้เผื่อๆไว้เยอะๆเลยนะคะงั้นตรงนี้เราควรสร้างแคมป์ตัดไม้เพิ่ม เหมือนตุนไม้ไว้ฤดูหนาวแล้วก็เอาไปใช้ฤดูกาลอื่นประมาณนี้นะคะนี่เราเริ่มคิดและวางแผนแล้วไงตอนแรกเราเล่นแบบไม่คิดไงเหมือนคนที่ไม่ได้วางแผนอะทำโยนโยนส่งๆเข้าไปเดี๋ยวก็ได้เองอะไรประมาณนี้ แต่ตอนนี้ไม่ได้ละเราจะต้องเริ่มคิดละคิดให้รอบคอบมากขึ้นเลยประมาณนี้นะ เพราะว่าทรัพยากรเรามันไม่ทันอ่ะมันไม่พอใช้นะคะนี่ไงเจ้าชายเขาบอกว่า ให้เราส่งเงินให้เขา50เหรียญนะแล้วก็มันจะได้ relationship เนี่ยเพิ่มขึ้นมากๆเลยงั้นส่งไปให้เขาเลยนะคะคุณเจ้าชายเอาไปเลยค่ะ50เหรียญเรารวยค่ะถ้าอยากจะผูกสัมพันธ์กับเขาเพิ่มมากขึ้นเนี่ยก็ส่งเงินให้เขาอีก300อย่างนั้นเหรอเอาไว้ก่อนได้ปะไปตรงอื่นก่อน <laughs> เจ้าชายดูแบบแก้มชมพูไงยังไม่ถูกใจเราเซอร์เพนี่ยังดูดีสักกว่า <laughs> ส่งไปเมืองอื่นบ้างอยากรู้เราเสียเงินส่งจดหมายไปตรงเมืองอื่นอีกแล้วนะคะเป็นคนเจ้าชู้ก็ยังไงก็อย่างนั้นจริงๆเลยโอ้แล้วพอเราสร้างตรงนี้มาคนงานเราก็ไม่มีที่จะแบบว่าเอามาปลูกข้าวแล้วตอนนี้ <laughs> ข้าวตรงนี้เนี่ยเหมือนเต็มอ่ะไม่มีที่ใส่งั้นเอาออกคนนึงดีกว่าให้เจคนนี้เขามาทำแป้งฤดูหนาวเราจะได้ไม่อดอยาก
Okay.
เพราะว่าโรงงานเบเกอรี่ของเรามันเสร็จแล้วคนงานไม่พอเหมือนเดิมเลยอ้อยต้องสร้างบ้านเท่าไหนถึงจะพอถามก้อน สร้างเพิ่มก็ได้เชอะ ตรงนี้เราทำถนนไว้หน่อยเพราะว่า ยังไงนี้ก็คือครอบคลุมแล้วบล็อกบ้านเดี๋ยวเราต้องสร้างโรงแรมให้ครอบคลุมพื้นที่บ้านด้วยนะคะเท่าที่ซันนี่คิดนะโรงแรมน่าจะลงกองนี้แหละหรือไม่ก็ลงกองตรงนี้โอ้โห บ้านเราเสร็จพอดีแล้วก็รับคนได้พอดีว้าว เดี๋ยวปัญหาละถ่านหิน <laughs> เชื่อว่าเดี๋ยวถ่านหินเนี่ยไม่พอแน่สภาพเดี๋ยวเราจะทำโรงงานเบเกอรี่ไว้ข้างๆโรงแรมตรงนี้นะคะเดี๋ยวอนาคตเราจะต้องมีการสับก้อนหินตรงนี้เพราะงั้นบ้านก็จะถูกเพิ่มขึ้นมาอีกตรงโซนนี้แหละ เพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงเพิ่งสังเกตว่าเมืองเราเนี่ยมีภูเขาที่เหมาะแก่การทำเป็นปราสาทเนี่ยถึง2ที่ด้วยกันเลยนะคะ ตอนแรกว่าจะมาทำตรงนี้เอ๊ะแต่ตรงนี้ก็น่าสนใจมากเลยอะตรงนี้พื้นที่จะแคบกว่านะคะ แล้วไอ้เจ้าต้นถั่วเนี่ยมีไว้ทำอะไรก่อน <laughs> ยังไม่เห็นทำอะไรเลย เอาละเมืองนี้เขาเป็นผู้หญิงนะคะเขาให้เราส่งไม้ให้เขา30ทอด30เหรอไม่เอาสิตอนนี้ไม้ไม่พอไม่ให้ขอโทษนะคะที่เราจะไม่ได้พูดคุยกันอีกต่อไปนะคะอันนี้คือใครเจนิส ลองไหม100เนี่ยแล้วฝั่งเนี้ย อันนี้ก็100เหมือนกันงั้นเอาฝั่งนี้ก่อนละกันลองเซนไป ตังมีเยอะหาพันธมิตรใหญ่เลยทำไมทั้งแมปมีแต่เจ้าหญิงอะคะไม่มีเจ้าชายเลยแย่จัง นี่กระท่อมไม้ตรงนี้เสร็จแล้วแต่คนงานไม่มีไงกดทำไมก่อนตรงนี้ก็ต้องสร้างบ้านเพิ่มนะคะเพราะว่าถ้าเราจะทำโรงงานแถวๆเทือกๆนี้เพิ่มอ่ะก็แสดงว่าคนก็อาจจะต้องเพิ่มขึ้นด้วยนะคะสร้างบ้านไม่หยุดไม่หย่อน โอ้พื้นที่สีเขียวบ้านอาจจะไม่ต้องเอาหน้าชนกัน อันนี้คือถ้าเราเอาพวกที่ตากผ้าเอยหรือบ้านหมาเอยมันจะเพิ่มความสุขอุ๊ยอันนี้มันคือ small greenhouse นี่นะเอ้ยน่าสนใจวางเอ้ยอะไรอ่ะให้เราจ่าย10 nobility แล้วได้รับเงิน500ไม่เอาดีกว่าเงินเรายังไม่ได้ขาดแคลนขนาดนั้นนะแล้วน้ำพอไหมเนี่ยน้ำพอกินไหมโอ้โหน้ำเกือบไม่พอควบคุมตรงนั้นนะ
Okay.
ถ้าเราจะขยายไปข้างหลังเพิ่มเนี่ยยังไงก็ต้องมีน้ำใช่ไหมล่ะงั้นก็วางไว้เถอะน้ำวางไปเลยค่ะ ก็ตกแต่งให้เขานิดนึงเอาที่นั่งคู่กันไหมนั่งหันหน้าจุ่มกันอันนี้คือตั้งบนถนน ไว้นั่งมองผ่านไปผ่านมาเอ้ยอันนี้ได้อันนี้เป็นไอเดียที่ดีแล้วก็เอากระถางดอกไม้ไว้ตรงอย่างนี้แล้วกันเนาะ นี่แบบนี้นะ ให้คนมาชม มาดีคราวเนี้ยคนจะเข้ามาในเมืองสักกี่คนกันเชียวเข้ามาเลยบอกเลยไม่หวั่นไม่หวั่น ตอนนี้ตัดไม้เลยคนงานทั้งหลายคนงานจากฟาร์มทั้งหลายนะคะคุณว่างแล้วนี่คุณไปตัดไม้ด่วนเลยทำลงตัดไม้ทึกๆนี้ด้วยเลยแล้วกันนะเพราะซันนี่มีความรู้สึกว่าฤดูหนาวทีไรเนี่ยมันว่างไงคือเมืองเรามันว่างเกินในส่วนของคนเนี่ยมันก็ขุดดินว่าวไปอย่างนั้นน่ะมันก็ไม่มีประโยชน์ฤดูหนาวแบบนี้ก็ควรจะตัดไม้อย่างเดียวเลย ตัดเพื่อรอฤดูกาลหน้าอะไรประมาณนี้นะคะดูสิแล้วมีความรู้สึกว่าอาหารจะไม่พอกินอีกแล้วนะคะเพราะว่าเรามีแป้งถึง82อันใช่ไหมเรามีขนมปังแค่12อันแล้วก็มีผักอยู่แค่34ชิ้นเองกับ1เดือนของฤดูหนาวอะกลัวจะไม่ทันยังไงก็ไม่รู้นะคะการประมงมันก็ต้องแบบว่าใส่คนให้เพิ่มขึ้นนะคะ <laughs> คือเราควรจะขยายตรงนี้เพื่อที่จะมีหมู่บ้านชาวประมงเพิ่มอีกสักหนึ่งที่เอ้ยอันนี้เป็นเจ้าหญิงอีกแล้วอ้าวขอผักซะด้วยเราไม่ให้ผักคุณเด็ดขาดแค่นี้เราก็ไม่มีจะกินอยู่แล้ว นี่ส่งเข้าไปอุ๊ยตายแล้วซันนี่ หาพื้นที่เจริญความสัมพันธ์เยอะเกินจนเงินเหลือ200กว่าโอ้ยเจ๊ ฤดูหนาวแบบนี้อยู่หน้าเตาอบมันคงจะอบอุ่นน่าดูละสิ ใช่ไหมไหนดูเจ๊กันสิโต๊ะเจ๊แกเนี่ยขาวแล้วนะแล้วเจ๊แกเอามือทุบทุบอะไรอ่ะเจ๊บอกอย่ามายุ่งกับฉันไปไกลๆชิวๆ <laughs> นี่ก็ขุดว่าวกันใหญ่เลยอ่ะเอาคนงานที่ขุดว่าวไปลงไหนดีแล้ว ไม่เป็นไรเราจะค่อยๆรับคนมาเรื่อยๆนะคะอุ้ยนี่บ้านอยู่ไกลอีกแล้วหรอ เอาออกซิแล้วก็หาคนที่บ้านอยู่ใกล้ๆมานะคะแบบนี้นะ นี่ happiness มันจะได้ไม่ลดลงไปเยอะนะ อันนี้เลือกคนบ้านใกล้ จ้างหน่อยค่ะรีบจ้างหน่อยค่ะ นี่โรงทำเบเกอรี่นะคะ ควรจะลงแบบนี้ ลงมาเลย อันนี้คืออะไรคะ เขาบอกว่าให้จ่าย 80 เพื่อรับคนงานเข้ามา2คน 80 ดีรออะไรอ่ะ อันนี้อะไรคะ นี่ไงเซอร์เพนนี่
ตกหลุมรักขึ้นไม่ไหวเธอใช่ไหมเป็นคนผลักฉัน อย่ามาทำหน้าอย่างนั้นนึกว่าฉันกลัวหรือไง
เซอร์เพนนี่เนี่ยเขาต้องการถ่านหิน10ก้อนนะคะไอ้นี่เลยเราสนใจเซอร์เพนนี่เลยมีความรู้สึกว่าคุณคนนี้เนี่ยไม่ใช่สำหรับเรานะคะสนใจเซอร์เพนนี่เลยเพราะเขาเนี่ยส่งจดหมายมาหาเราเป็นคนแรกเลยนะคะมีความรู้สึกว่า โรงทำถ่านหินเรามันจะเริ่มไม่ไหวไหม2โรงเนี่ยหรือเราควรมีโรงที่3เอ้ามันก็ควรจะไม่ไหวแหละคนงานหายไปคนนึงก็ว่าเลย ว่ามันแปลกๆนะชาวเมืองต้องการถ่านหินกันใหญ่เลยอ่ะ ตรงนี้บ้านแถบนี้ยังไม่ครอบคลุมเพราะว่ามันยังคงขาดตรงฟาร์มนี้3คนนะคะแล้วก็ขาดตรงนี้1คนใช่ไหมแสดงว่าบ้านควรจะมีเพิ่มอีกนะคะแต่อีกใจนึงซันนี่ก็อยากจะสร้างท่าเรือเพราะว่าอาหารเราก็ยังไม่พออยู่ดีนะคะโอ้ตรงนี้เหมือนพื้นที่มันไม่เป็นสีเขียวเพราะว่ามันขาดสิ่งตกแต่ง สร้างให้เขาหน่อยละกัน
Okay.
ก็เดี๋ยวนี้สร้างบ้าน โอเคน้ำยังพอใช้อยู่นะคะ โอเคเราก็ใส่โต๊ะนั่งเข้าไปแบบนี้ เราก็ใส่ต้นไม้ให้เขานิดนึง สวยงามไปอีกเอาดิ ชมตัวเองทุก EP เพราะงั้นเราควรจะถอนคนงานตรงนี้ออกนะคะ ถอนคนงานออกก่อน แล้วก็มาลงฟาร์มตรงนี้ แล้วก็ จำได้ว่าเอาคนงานออกไป แล้ว คนงานตรงนี้ออกมา ลงบ้านฟาร์มเหมือนเดิม เดี๋ยวเรารอบ้านตรงนี้เต็มแล้วก็ลงฟาร์มเพิ่มเดี๋ยวผักไม่พออีกเดี๋ยว ไงมาแล้วโอเค เมืองเราอัปเกรดแล้วนะคะเราจะสามารถสร้างคอนโดมิเนียมได้แล้วเราจะมีประชากรที่ชื่อว่า commoner เพิ่มขึ้นมาตอนนี้เราเป็น small town แล้วนะคะ เราคือ small town แล้วอย่างนั้นเหรอเร็วเหมือนกันนะเนี่ย quest ให้เราสร้างคอนโดมิเนียมนะคะ ซึ่งซันนี่ยังคิดว่าตอนนี้เมืองซันนี่ยังไม่ควรสร้างคอนโดมิเนียมอ่ะ เพราะว่าอาหารมันก็ยังคงไม่เพียงพอ ขนมปังก็ยังไม่เหลือเฟือขนาดนั้นนะคะ ยังคงต้องพัฒนาหมู่บ้านพื้นฐานให้มันเสร็จเรียบร้อยก่อน แล้วค่อยไปขึ้นทำคอนโดมิเนียมทีหลัง ถ้าเกิดผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย